การทำธุรกิจอะครับมันจะกลายเป็นการโลภไปไหมครับ
อ๋อ จริงๆคืออย่างนี้ รู้ไหมว่าพระพุทธเจ้าสอนหลักการบริหารจัดการทรัพย์ยังไง แสวงหาทรัพย์มาแล้วเนี่ยด้วยความหมั่นด้วยเรี่ยวแรงด้วยกำลังอย่างอาบเหงื่อต่างน้ำได้มาโดยธรรมะเป็นของชอบธรรมเนี่ย เมื่อได้มาแล้วเนี่ย ก็ดูแลตนเองใช่ไหมดูแลบุคคลที่เกี่ยวข้องแล้วก็ใช้ทรัพย์ที่ทำสิ่งที่ดีงาม วิธีการจัดสรรก็คือว่า ตั้งหลักไว้ว่า25 50แล้วก็25 25% เนี่ยเอามากินมาใช้ดูแลตนเองและบุคคลที่เกี่ยวข้อง ทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นและทำความดี ส่วนอีก 25% เนี่ยเก็บไว้เป็นหลักประกันชีวิต เหลือ50ทำอะไร50เนี่ยใช้ในการที่จะขยายกิจการในการลงทุน นี่คือหลักการในทางพระศาสนาเนาะ 50% ที่ขยายกิจการก็คือเพื่อต้องการให้ทรัพย์เนี่ยมันมีการหมุนเวียนคือเป็นการเพิ่มหรือเป็นการขยายโอกาสเพื่อให้ทรัพย์เนี่ยเข้าไปเป็นประโยชน์แก่บุคคลเป็นจำนวนมาก เพื่อให้คนนั้นได้มีงานทำให้คนที่ไม่มีโอกาสนั้นได้มีโอกาสยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเอง ฉะนั้นการลงทุนก็คือการบำเพ็ญทานศีลภาวนาถ้าเข้าใจนะ แต่ขับเน้นที่ตรงไหนขับเน้นที่เราจะพัฒนาให้บุคลากรหรือให้ประชากรหรือให้บุคคลเนี่ยได้มีพฤติกรรมจิตใจและปัญญาเนี่ยพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป เช่นว่าให้คนได้โอกาสในการศึกษาให้คนได้โอกาสในการฝึกฝนทักษะฝีมือแรงงานให้คนมีโอกาสในการพัฒนาทั้งพฤติกรรมทั้งจิตใจและพัฒนาทั้งด้านปัญญาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปตัวเงินเลยเป็นตัวเกื้อหนุนผลักดันให้มนุษย์เข้าถึงความดีงามเข้าถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เข้าถึงการทำกิจการที่ดีๆและคิดสิ่งดีๆเข้ามาเกื้อหนุนแล้วก็ทำให้สังคมนั้นได้สิ่งที่ดีมาอุดหนุนมาเกื้อกูลซึ่งกันและกันนี่เป็นต้น มันไม่ใช่เป็นไปแค่ว่า ลงทุนแล้วเพื่อได้เงินนะมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ดีงามไปเลยพอมองเห็นภาพไหมมันเป็นแบบนี้นะ ฉะนั้นถ้าเรามองบอกเอ๊ะตอนนี้สภาพสังคมเขาแย่กันเหลือเกิน เช่นทรัพยากรก็มีน้อยอย่างนั้นเราเป็นคนมีศักยภาพมีความรู้มีความสามารถเราจะมาสร้างงานหน้าที่ตรงนี้แล้วก็อำนวยความสะดวกให้บุคคลมีทรัพย์ไปเลี้ยงดูพ่อแม่ปู่ตายายายมีบ้านเป็นที่อาศัยอยู่อาศัยมีอาหารการกินบริโภคและมีทักษะมีองค์ความรู้ทั้งหลายเมื่อมนุษย์มีกินมีอยู่มีกินมีใช้เบ็ดเสร็จปุ๊บก็ให้มนุษย์ได้องค์ความรู้ด้วยในการที่จะดำเนินชีวิตพัฒนาชีวิตแล้วก็ต่อยอดให้สิ่งดีๆงามๆทั้งหลายเกิดขึ้นในสังคมให้เจริญไพบูลย์ยิ่งๆขึ้นไปถ้าอย่างเงี้ยชัดเลย ไอ้การทำธุรกิจก็คือการเจริญกุศล